ในด้านคำความฝันนะ
จะพันอะไร
กำมือแม่ยังของ
ฝันเพิ่นลงมาจะหุ่นแล้ว ลงมา
เออ
สิลงมาเอา
เพิ่นโซ่พี่น้อง
หลานเขาก็ยังน้อยว่าคออยู่เนี่ยขอจะปีสองปี เออ57ปีบ่
57 ปีเพิ่นโซ่มาสองเทื่อสามเทื่อ
เรารอดตายมาสองสาม
เออรอดเอาว่าง่ายๆก็รอดตายสองเทื่อพี่น้อง
เบิ่งนั้นแล้วว่าดูสิแต่งสบายแล้วมีหยังก็ขึ้นประแตง
เออลูกหลานจนแต่งเสื้อผ้าให้
เพราะข่าวสารนั่นแล้วพังกันปักเลิกประกาศ
บ้า
ยามมื้อเช้ายังบ่ได้ยินอยู่เสียงปักเลิกประกาศนั่นโอ้ย
มาหาน้ำกินเลยในกระติก
หอบเข้าไป
แม่นบอก
หอบเข้าไปบ่ตายแล้ว
เขาบ่ใส่น้ำกิน
บ่ตายดอกแล้ว
อันนี้ตัวหนังตัวมันแกะแล้วนะจะตั้ง
แล้วติมมาหาบัดจะคืนแล้วก็ไปเบิ่งแล้วติมเบิ่งแล้วมัน
อันที่ว่านอนโซ่จากมือเบาะเจ้านะ
ก็มันมา
มือนึง
นอนป่วยนอนโซ่เป็นเดือน
บ่ได้ว่าเป็นเดือน
เป็นสลบ
มือสลบนั่นล่ะว่าขอโทษน้ำย่านนั้นเพราะเฒ่าไม่เฒ่าขี้เดียด
บ่เว้ากะยัดค่ะบ่เว้ากะยัดค่ะว่า
เลือดนี่ออกเป็นสองเงี้ยงสามเงี้ยง
แล้วฮะ
ห้ามันก็ออกทั้งปากทั้งดังนี่กว่าฮอนน้องงัว
ชาวติมกระตายคือกันชาวติมกระตายคือกันมรดกนั่นโพดบวชแล้วว่ะ
เออ
ตายหวังเราไปปาดนั่น
แม่บ่มีเฮิงอีหลีจังฟื้น
เห็นชุมเบาทองเบาทองว่าติ้มเอากูขึ้นน้ำแน่ชาวติมก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นแต่
ว่าให้ฟังพี่น้อง
น่ะขึ้นมาได้ก็เถ่ามุงนะขึ้นมาไม่ได้เขาตีขึ้นมาไม่ได้ตี
เออ
ตีมา
เห็นข้างแน่
เตะถังลงพวกอันคนอื่น
ไอ้ กินนั่นกับขโมย
เออกี่นั่นกระมูน่ะขึ้นบ่ได้
แล้วบ่ได้อันนั้น
บ่เพิ่นจักตาย
บ่ได้บ่เห็นหุง
เออ
ขึ้นไงแหละสติมเอาเชือกอันปอนลง
ชาวติมก็บ่เห็นหุ่งคือกัน
เห็นนั่นแหละว่าเบาทอง
เอิ้น
บ่เห็นทางออก
เอิ้นพ่อมาซอยบอก
แล้วลุงมุนน่ะมาบอกว่าพูดมึงปีนขึ้นบนมันเป็นกองพูดแล้วจะได้ปีน
ลุงมุนบ่ได้ตกตีนะลูกนะ
เขาเอาลงหมอนะลูกก่อนได้หรอบ่
บ่ได้บ่ได้ตก
ไป ไปบ่อนอันนั้นบ่อนเขาสอบสวนก่อน
ซีเมนต์เข้าคุกแล้วเนาะ
ชาวติมนะว่า
เป็นพอ
ชัวเอามันมาเฮ็ดหยังวะมันบ่ทันฮอดยาม
มันเรือแล้วขัวไว้
เออ
ติมแล้วว่ายังอยู่
ก็ยังนั่นแหละ
ใครมาฮอดย่ามเลยจะเอาขึ้นมาส่ง
ไผท่วงว่ายังมอดยามซะเว้ยไผท่วงยังมอดยามคนหันบอก
อืม
ลงมาทูด
เออ
บ่เคย เขาท่วงสติมมาเอามันมาเฮ็ดหยังบ่
มันบ่ได้ฮอดย่าม
บ่แม่น
เขา
แล้วเราลงไป
เพิ่นเล่า
เขา
เว้าให้ฟังเพิ่นว่าเพิ่นนั่นตายคืน
ลงไปน้ำเขาแล้วลงไปแล้วขึ้นมาบัดนี้ขึ้นมาบ่ได้
บ่จักทางออก
บ่จักทางออก
นั่น
ไปละลี่อยู่ เขาน่ะกายไปกายมาก็บ่เห็น ผู้อื่นน่ะเขาจับแดกจับทางไว้
เออ
ที่มาลี่อยู่
อัน
ลี่มุง
ผู้บา
อันพวกยมพบาล
บาปหน่อยบาปหลาย อันพวกที่ว่านั่นมาบ่ได้น่ะคือเฒ่ามุงนะบ่
ได้เห็นคนบ้านเฮาน่ะเห็นแต่เฒ่ามุงกับบักจี
อันที่ว่ามาบ่ได้นะก็แม่นเพิ่นก็ไปอีหลีพี่น้องที่ว่าบ่ได้นะตายเลยเด้
บ่ทองหลวงกูน่ะบ่มีหยังเอากูขึ้นในติมทองไผ่
เออมันตายแล้วบ่
เออตายไป
ของเขาลงไปสอบสวนผู้ใดบ่มีโทษแล้วเขาก็ปล่อยให้ออกให้ออกฮะ
เออ
ออกบ่ได้บ่ทองอ่ะบ่เห็นหูมาตามบ่เห็นหู
เออบ่ท้องอินออกบ่ได้
แต่ว่าก็บ่ได้มีบ่ได้มีโทษเขาบ่ได้ใส่นะ
ทองอินหั่นนะ
บ่
ไม่ได้ผลสอบสวน
เออท้องอันนั้น
มาบ่ได้
ทองอินน่ะยังเหรอวะ
ท้องกล่อง
มันเป็นเวิ้งคือคุ้มน้ำสางแหละ
แม่มันเราไปเฮ็ดแค่ดอกมะแตงก่อนน่ะ
ไปถามซะก่อนท่านซะ
ไปขึ้นสวรรค์
เออ
พอแล้วทวีตก็
บ่ได้มี
ลูกเคยเราไปลายหม้อกัน
แล้วลูกมันมีออกข้างนอกคือต้มน้ำผดบวก
ไปบ่ได้จ้าคือลายหม้องนั่นเบิ่งกูสิไปแต่งให้ว่ะ
อยู่ในหันในโทษบ่นักในเบิ่ง
ไปแต่งหม้องให้ลูกเคยให้สองรอง
แบบว่าคุ้มไว้ซื่อๆนะ
คุมเออ
มาก็คือบ่ได้เป็นหยังตื่นมาพี่
ปล่อยออก
โยดลงหมดแล้วพี่
โทษหนังน่ะเขาลง
มันจะคือแม่ม่านนี่อยู่ในนี่ คอยนะ มันโยดลงหมดแล้วน้ำหมูทองนี่โยดลงมาอยู่
เป็นน้ำดึงมองบ่
จักเลยมันโยดลงมาว่าขอโทษน้ำอยู่พี่
มันเป็นน้ำพญาติแล้วแล้วบ่ได้มันก็แตกออก
นั่น
แปลว่ามันบ่ได้เตือนบ่ผ่านมาน่ะ
เออก็ธรรมดา
พญาติแล้วมันแตกออกเลย
แซ่บบ่ทางนี้นะ
เป็นผีในตับ
มีหัวตับ
บัดนี้น่ะมัน
บ้านน่ะบ้านเฮาอยู่สวรรค์ละตับแดง
เป็นผีตับมันเขา
เจ้ามาลัง
หัวตับหัวก
เพิ่นเล่าให้ฟังเพิ่นตายคืนเพิ่นผีต่ออายุให้เพิ่น17 ปีบ่ต่ออายุนะ
กินไปห้อยนะเฮ้ย
นี่ก็ไข้มาเลยบ่บัดนี้นะ
จนดำไห้ดำหน้า
ก็ดำให้ดำหน้าลกกาก็ธรรมดาเดี๋ยวนี้
ตะกี้ได้ยินเขาเว้าอยู่เนาะว่าเจ้าน่ะซ้อมใจอยู่
เออ
พังปากลง
บ่ได้ว่าซ้อมแล้วแต่งเสื้อผ้าให้พร้อมแล้ว
แต่งกระพะแต่งกระเป๋าเสื้อ
เอาเงินจากกำมือ
ประกาศแล้วให้พ่อบ้านประกาศแล้วยังพังมึง2 ชั่วโมง
เออลุงก้องว่าอย่าฟ้าวได้พี่น้องยังบ่มา
เออ
เรามาสอนให้ฟัง
พี่น้องเจ้ายังสิมาให้เด้พี่อ้ายเอ้ยถ่าคนเด้อว่าฉันจะพาไปเด้อเทียนเตียงว่า
บ้านนี้ละฟันบ่บัดนี้นะ
จะในพื้น
เราหลับเรานอนไปตอน
เออตอนสลบแล้วเราไปนั่น
เออละฟันไปเลย
เขามีใส่ชุดขาวเดี๋ยวลงมา ลงมาจะพุ่นได้เหลียวเบิ่งลงมาลงมา
ลงมาที่เทิงหุ่นบ่
ลงมาแล้วไปยังมาเอาเจ้านี่แล้ว โอ้ยคิดน่ะได้โคในขวาอยากอยู่ดิ
อืม
โอ้จักกัน 5-6 ปีบ่ได้บ่วะ บ่ให้สามหลานใหญ่วะ
เออ ขอนำเพิ่น
เออ เพิ่นว่า อ่ะ กูให้อยู่ 17 ปี เพิ่นว่า
เติม
17 ปี
17 ปี
เป็นหยังบ่ไป
เอาความฝันได้อันนี้
ความฝัน
บ่แม่นอันนั้นดอก ความฝัน
แต่ว่าก็เฮาก็มีแฮงอีหลีเนาะบัดนี้เนาะ ลูก แต่เฮาก็มีเหื่อมีแฮงว่าซั่นซะ
เออ มีเหื่อมีแฮงมาก ตอนนั้นนะ ถ้าพ่อสารเข้าไปเยี่ยมมื้อหนึ่ง มื้อสองก็ตื่นมา ขับรถจักรออกไปนา ถ้ายังอยู่แบบนี้อยู่ได้มือน่ะ มันสั่น
ตัวเองก็เฮ็ดกายมาหัว
ขับรถจักรออกไปนา
ได้แล้วเว้ย
ไปก็นอนอยู่พุ้น ลูกเขยกับแม่มันดำนาสองคน ป้า กูสิลงไปดำบ่ ย่างลูบตามฮั้วสวนมันนี่แหละลงไป
ไปดำโซย
ลูบลงไปหั่นสามเทื่อเช้าเพื่อสิฮอดเขา
บ่มีผู้กิน
บัดนี้มันกกม่วงอยู่เลย
ไม่นะหอยนะหอย
เขากินหอย
หอยกินหอยหอย
เพิ่นเฒ่าความฝัน
กลับขึ้นมา กลับขึ้นมา
เว้าให้ฟังในอยเฒ่าติ๋มนะ
มื้อใหม่ไปไหม
เออ
เที่ยวลงจาก
ถามแล้วที่สติมนะ
อันเว้าสาวติ๋มให้ฟังในความสาวติ๋มเพิ่นนั่นตายคืนนะ
นั่นไปผ่าตัด
เออ
ไปผ่าตัดนั่นอยู่ทงบี
สลบ
สลบ
เจ้าลงไปหมัด
ไปเลย
ให้มันพอเด้อ มัน
ใจเย็น
ลงไปหมัด
นั่น
โดย
ผ่าตัดออกมาแล้วเพื่อสิฟื้นมา
โอ้ เฮาสลบยานำ เออ
มาก็เลยหลับไปแล้วบัดนี้
หลับพันไปเลยเนาะ
เออ
พันน่ะ เพิ่นยังบ่ฮอดบ่ ยังบ่ได้ไป
มัดใหญ่แล้ว
บ่ได้ นั่นฟื้นมาแล้ว ลาวก็ยังลายอยู่ได้หึงได้แม่บักมี
อยู่ไทย อยู่ไทยบ่ได้ลาย
แล้วมัดคือมี 10 มัด
อีหลายังว่ามันผ่าดิบโลด
เพิ่นว่าเพิ่นผีต่อ ผีต่ออายุให้เพิ่นพี่น้อง
บล็อกหลัง
ลาวก็สู้หัวปักหัวคว่ำในสู้แล้วสู้อีก ป่วยหั้นนะพี่น้อง ป่วยนอนติดเสื่อติดหมอนหั้นนะ บัดนี้เพิ่นฝันว่าผีมาต่ออายุเพิ่น
แต่มัน
17 ปี ก็เลยเซาเลย นี่เด้
เออ มันเขาปาดจวดเอาหนาหนังแล้วก็ออก
เออ
มันบ่ได้โคลนทางใน
ตะกี้นะกินยาหยังก็บ่ถืก มันได้เซาเลยเด้
ไปพาหลุดงานเลยเด้
งานแล้วบ่นี้นะ
จะพอจังบิดจะหม้อ
เจ้าเหล่าแล้วไปฮอดอเมริกาพุ้นได้บัดนี้
ไปฮอดอเมริกานะ
เขาเจ้าเบิ่ง
เจ้าเล่านิทานน่ะ ตัวเขาลงยูทูบ
อ๋อ
เขาเจ้าฟังอยู่อเมริกาพุ้นนะ
อยากฟังใส่ก็ฟังเลย จังว่าฮอดอ้ายข่อยพุ้นก็บ่จัก
เออ
ตามความฝัน
เอา
อ้ายเจ้าอยู่
มันแบบผันไปแล้ว
สหรัฐพุ้นล่ะ
อ้าย
นี่
แม่นได้ อ้ายเราอยู่สหรัฐ
เผลอๆ อ้ายลาวก็สิเห็นคือกันซั่นนะ
ข้าวแน่พวกโลกา
ไข่แก้วเฮ้ย
ไอ้แก้ว
ไผก็ให้พ่อแม่ผู้ใดจงไว้ให้บ่พ่อแม่นั่น
คือคุณครู
แล้วอัน
จงแล้ว
ไข่แก้วอ้ายเจ้านะ
คนใช้กับบ้านได้ก็
หาดคำเฮียง
หาดคำเฮียง บ้าน
ได้เมียบ้านน้ำใส จำปาสัก
เพิ่นว่าเพิ่นออกไปนี่พี่น้อง ถ้าว่าอ้าย
พอเลยเด้อ พอแล้ว พอเลยเด้อ ไปหากินน้ำ
ถ้าว่าอ้ายเห็นก็ติดต่อมาหาเพิ่นเด้อพี่น้อง อ้ายเพิ่นโซหากะ เพิ่นป่วยหากะลูก อ้ายไข่แก้ว
ให้ลาวเว้าสู่ฟัง
บ้านหาดคำเฮียงบ่
เมียชื่อบุญมี อยู่บ้านน้ำใส จำปาสัก
อยู่รัฐใด
จักแล้วรัฐ บ่ได้ถามแล้ว
เพิ่นอยู่ไม่
ตายแล้วคืนนั้นเขาว่าจักแม่นให้ไปต่ออายุหั้นนะ ว่าเขาให้ 23 ปีแล้วไปซื้อเลขแล้วออกอีหลี เลข 23 ปี
แม่นแล้วรุ่นอ้ายมึงน่ะ
แล้วตาย คืนนั้น
ไปซื้อ ไปซื้อเลขอายุลาว
ตายแล้วบัดนี้เขาไปเบิ่งหมอว่าเป็นหยังว่าให้ 23 ปี ของไปซื้อเอาโชคเอาลาภเราเบิดเลย แล้วเราเบิดอายุอีกบัดนี้
โอ้
แทบจะงงเลย
ตายซะเลย ตายเลยซะบัดนี้
อันนี้ 17 ปี
แต่ว่าเขา
17 ปีของเทวดาบ่แม่นหลายกว่าหั่นบ่เฮ้ย
หลายอยู่
แล้ว แต่เอาเบิ่งในหนังได้ยังเท่าใด
เป็นร้อยพู้น
ขนาดอันไปสองสามมื้อก็ยังเป็นเดือนเป็นปี
อันดอกเหล้า กูได้ยินเพิ่นเว้านะ
17 ปีมันก็
ทุกเอาบ่
ยันร้อยพู้นแหละ 107 ปี บ่ 107 ปี 17 ปี
ดอกเหล้า สมมุติว่าหาดอกเหล้า
รอบดอกเหล้าหนึ่งกับปีหนึ่ง
แล้วอันนั้นมึงเอามาแล้วกู
เว้า เพิ่นเว้าให้สู่ฟังพี่น้องกับ เชื่อแน่บ่เชื่อแน่พี่น้อง เว้าหูซ้ายออกหูขวาพี่น้อง เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ก็แล้วแต่
สามเทื่อแล้วเนาะ
สามเทื่อบ่เพิ่นนอนป่วยน่ะเนาะ
จนเขาเจ้าเทื่อที่สามนี่จนเขาเอาเงินใส่มือ
เทื่อที่สามจนว่าสิเอาลงเงินไปแล้วซั่นซะ เตรียมตัวแล้ว ก็แม่นอยู่ นาตาลีก็ได้ยินเขาเว้าอยู่พี่น้อง เพิ่นนั่นป่วยไปป่วย ก็จนมันเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าให้แล้วเนาะ ว่าซั่นซะ ว่าสิเอาลงไปแล้วว่าซั่นซะ สิเอาไปเผาแล้ว เว้าง่ายๆนะ คุณย่าบาดคำ
เหล้าก็ทรายขาว อันนี้มันปัวหมดแล้วนี่
แต่เพิ่นเข้าความพันเพราะว่าพื้นมาจุบดี
เราปัว
เพิ่นก็มาโลก้าซอยละซาวพี่น้อง เพิ่นก็แข็งแฮงเลยเด้
มันซอยดำให้แล้วมันดำนาตัวเองจนแล้วมันซอยหมู่มัน
เออ มาซอยหมู่แล้วเซยบัดนี้ ผีโตอายุเพิ่นพี่น้อง 17 ปี ก็คือว่า
เอาหัวลงผูกแบบแนมไปบัดย่างมาดำนาเลย เนี่ยผมมีมาแล้ว อ้าว
17 ปีนี่แปลว่าจักปีพี่น้อง
โอ้ย เมาแล้วบ่นี่นะ พามัน มันหมุนอันนั้นใส่ยักยันยักยัน
เอาน่ะจอกเดียวยัง
เอาละครับพี่น้อง บรรยากาศม่วนๆ พี่น้องอยู่เถียงไฮ่เถียงนา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ
ได้บ่ ได้บ่ ยายหาก็สิกินน้ำ
มันลุกคนใน
พากินไหม